จังหวัดสิงห์บุรี ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่ร่าพระนอน นามกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นจังหวัดขนาดเล็ก ตั้งอยู่บริเวณภาคกลางตอนบน ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่โดยรวม แปดร้อยยี่สิบสองจุดสี่เจ็ดแปด ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า ไร่ ประกอบไปด้วย หก อำเภอ สี่สิบสาม ตำบล สามร้อยหกสิบสี่ หมู่บ้าน สิบสี่ ชุมชน ประกอบไปด้วย อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภออินบุรี อำเภอพรหมบุรี อำเภอบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน และอำเภอท่าช้าง การปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมืองจำนวน สอง แห่ง เทศบาลตำบลจำนวน หก แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สามสิบสาม แห่ง โดยมีพื้นที่ทางทิศเหนือติดกับจังหวัดชัยนาทและจังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดลพบุรี ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดชัยนาทและจังหวัดสุพรรณบุรี และทิศใต้ติดกับจังหวัดอ่างทอง มีประชากรโดยรวมทั้งสิ้นประมาณ สองแสนสี่พัน คน จังหวัดสิงห์บุรี มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ และลูกคลื่นร้อนตื้น ซึ่งเกิดจากการทับถมของตะกอนริมแม่น้ำ ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งมีโครงข่ายระบบชลประทานครอบคลุมพื้นที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ของพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ทำให้มีความเหมาะสมในการทำการเกษตร เพาะปลูกพืชต่างๆ โดยพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสิงห์บุรีได้แก่ ข้าว อ้อยโรงงาน และไม้ผล เช่น กล้วยน้ำว้า มะม่วง มะนาว ฝรั่ง เป็นต้น การเลี้ยงสัตว์นับเป็นสาขาที่สำคัญสาขาหนึ่ง รองลงมาจากการปลูกพืช มีทั้งการเลี้ยงเพื่อบริโภค เพื่อใช้งาน และเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ เช่น สุกร ไก่ และแพะเนื้อ เป็นต้น แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดสิงห์บุรี ที่หล่อเลี้ยงผู้คน มีส่วนสำคัญต่อวิถีชีวิต และการประกอบอาชีพของคนในจังหวัด โดยแม่น้ำเจ้าพระยาได้พาดผ่านอำเภอถึงสามอำเภอ คือ อำเภออินบุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี และอำเภอพรหมบุรี นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำสำคัญในจังหวัดอีกสองแม่น้ำ คือ แม่น้ำน้อย และแม่น้ำลพบุรี ก่อให้เกิดลำน้ำสายอื่นๆอีกเช่น ลำแม่ลา ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูง ส่งผลทำให้สัตว์น้ำที่อยู่อาศัยมีลักษณะพิเศษ ได้แก่ ปลาช่อนแม่ลา ซึ่งพบในบริเวณลำแม่ลา จึงเป็นอาหารรสเลิศที่มีชื่อเสียงและเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยมีการค้นพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานแบบเมืองคูคลอง และโบราณวัตถุ เช่น ภาชนะดินเผา แท่นหินบด ลูกปัด เป็นต้น สมัยกรุงศรีอยุธยา ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด มีเหตุการณ์ที่เป็นที่รู้จักของประชาชนชาวไทย คือวีรกรรมการเสียสละของชาวบ้านบางระจัน ที่รวมตัวต่อสู้กับกองทัพของพม่าที่มีกำลังเหนือกว่า เป็นเวลาถึงห้าเดือน ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ได้มีการยุบเมืองพรหมบุรี เมืองอินบุรี ให้เป็นอำเภอขึ้นกับเมืองสิงห์บุรี ซึ่งตั้งที่ตำบลบางพุทรา อำเภอเมืองสิงห์บุรี อันเป็นที่ตั้งจังหวัดสิงห์บุรีในปัจจุบัน จังหวัดสิงห์บุรีเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระอริยสงฆ์และพระเกจิอาจารย์ที่ประชาชนชาวไทยเคารพนับถือหลายท่าน เช่น พระอาจารย์ธรรมโชติ วัดโพธิ์เก้าต้น หลวงปู่บุตรดาถาวโร วัดกลางชูศรีเจริญสุข หลวงพ่อแพ เขมังกโร วัดพิกุลทอง และหลวงพ่อจรัญ ทิตตธัมโม วัดอัมพวัน เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสิงห์บุรี โดยส่วนมากจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา เช่น วัดพระนอนจักรสีวรวิหาร วัดพิกุลทอง วัดอัมพวัน วัดพระปราง วัดไทร วัดโพธิ์เก้าต้น และอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เส้นทางการคมนาคมของจังหวัดสิงห์บุรี นั้นมีเครือข่ายถนนที่ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่ โดยถนนสายสำคัญคือ ทางหลวงหมายเลข สามสอง ถนนสายเอเชีย ทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง เชื่อมต่อจังหวัดนครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่ง เชื่อมต่อจังหวัดชัยนาท และจังหวัดลพบุรี ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า เชื่อมต่อจังหวัดอ่างทอง ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สามสอง เชื่อมต่อจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสิงห์บุรีมีสัดส่วนผลิตภัณฑ์มวลรวม ได้แก่ ภาคอุตสาหกรรม มีมูลค่าประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ภาคการบริการ มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท และภาคการเกษตร มูลค่าประมาณ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท รวมมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดสิงห์บุรี สองหมื่นหกพั พันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท จังหวัดสิงห์บุรีได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดไว้ว่า แหล่งผลิตสินค้าเกษตรมาตรฐาน อาหารปลอดภัย การท่องเที่ยวสร้างสรรค์ สังคมเป็นสุข โดยแบ่งเป็น สาม ประเด็นการพัฒนาคือ ประเด็นการพัฒนาที่ หนึ่ง พัฒนาสู่เมืองเกษตรอินทรีย์มาตรฐาน และอาหารปลอดภัยแบบครบวงจร ประเด็นการพัฒนาที่ สอง พัฒนาศักยภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ประเด็นการพัฒนาที่ สาม พัฒนาคน คุณภาพชีวิต และสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยมีพันธกิจดังนี้ หนึ่ง พัฒนาเกษตรกรและโครงสร้างพื้นฐานด้านเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน และเพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม สอง อนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ศาสนา วัฒนธรรม วิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ สาม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนแบบบูรณาการ และมีส่วนร่วมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาระบบโครงสร้างทางสังคม ทุนทางสังคม และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน จังหวัดสิงห์บุรี ยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน เพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนชาวสิงห์บุรี และตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัด ให้เกิดเป็นความเจริญอย่างยั่งยืนต่อไป